การถ่ายทำภาพยนตร์ในกองถ่ายระดับโลก ช่วงเวลาการถ่ายทำและการซักซ้อมคิวให้เป๊ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะทุกๆอย่างในกองถ่ายคือค่าใช้จ่ายแทบจะทั้งหมด รวมไปถึงความอดทนของนักแสดงที่มีขีดจำกัด เนื่องจากพวกเขาไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะมาทนกับอะไรนานๆได้ เรื่องราวของการถ่ายทำแบบหลายเทค จนนักแสดงหรือทีมงานต้องเหนื่อยแบบสุดชีวิต จึงมักจะปรากฏออกมาให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆ และกลายเป็นตำนานมานักต่อนักแล้ว นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู ฉากในตำนานที่เทคเยอะจนน่าเหลือเชื่อว่ามันจะมีฉากไหนที่น่าสนใจ มาจากเรื่องอะไร และถ่ายไปทั้งหมดกี่เทค 50 เทคที่สปิลเบิร์กสั่งให้ถ่ายใน Jaws ปี 1975 แม้ว่าตลอดการทำงานของผู้กำกับอย่างสตีเวน สปิลเบิร์กจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการถ่ายทำที่ยาวนานสักเท่าไหร่ แต่ผลงานเด่นในยุค 70 ของเขาอย่าง Jaws ก็ดันเคยประสบกับปัญหานี้เหมือนกัน เริ่มตั้งแต่งบประมาณที่บานเกินเลยไปจากเดิม เนื่องจากการสร้างกลไกของฉลามที่ไม่ลงตัวสักที ส่งผลให้กำหนดการถ่ายทำนั้น บานปลายออกไปด้วยเกือบ 3 เท่า ก่อนที่เขาจะสั่งให้นักแสดงอย่างโรเบิร์ต ชอว์ผู้รับบทเป็นตัวละครควินในเรื่องทำการประกอบปืนฉมวกไปประมาณ 50 กว่าเทคทั้งที่การถ่ายทำนั้นมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยด้วยซ้ำด้วยเหตุผลที่สปิลเบิร์กให้มา ก็คือเขาต้องการให้ทีมงานและนักแสดงชินกับความเบื่อหน่าย และไม่รู้ตัวว่าฉลามนั้นจะบุกมาเมื่อไหร่ในตอนที่ถ่ายทำฉากต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็เป็นเหตุการณ์การถ่ายทำหลายเทคไม่กี่ครั้งในอาชีพของผู้กำกับคนนี้ เพราะหลังจากนั้นเราก็แทบจะไม่ได้ยินข่าวอะไรทำนองนี้ออกมาจากกองถ่ายของเขาอีกเลย59 เทคในฉากที่มาริลีน มอนโรพูดว่า Where's that bourbon ใน Some Like It Hot ปี 1959 นี่คือฉากในตำนานที่มาริลีน มอนโรแสดงเอาไว้ในภาพยนตร์เรื่องท้ายๆก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงไป ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ เธอก็ได้เข้าไปร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดังอย่างบิลลี่ ไวเดอร์และนักแสดงชื่อดังอีกหลายๆคน แต่ปัญหาในการถ่ายทำก็เกิดขึ้นมาจนได้ เมื่อภาวะผิดปกติบางอย่างจากร่างกายและสติของมาริลีน มอนโรได้เริ่มออกอาการมาในช่วงที่ถ่ายทำแบบเห็นได้ชัด เนื่องจากเธอมีปัญหาทั้งเรื่องยาเสพติดและสภาพจิตใจที่ย่ำแย่สั่งสมติดตัวมาอยู่แล้ว การถ่ายทำจึงเต็มไปด้วยความยากลำบากมากๆ ถึงขนาดที่การพูดว่า Where's that bourbon หรือเหล้าเบอร์เบินอยู่ที่ไหน ซึ่งเป็นฉากง่ายๆนั้น ก็เกิดข้อผิดพลาดอย่างมหาศาลทั้งเรื่องการพูด เรื่องมุมกล้อง และท่าทางการแสดงของเธอ ทางบิลลี่ ไวเดอร์จึงต้องช่วยแบบเต็มกำลัง ด้วยการพยายามวางโน้ตเอาไว้ให้ตามฉากต่างๆ และก็มีเรื่องเพี้ยนๆในกองถ่ายเพิ่มเติมอีกอย่างจากฉากนี้ ก็คือโทนี่ เคอร์เตส และแจ็คเลมมอนสองนักแสดงในกองที่ดูเหมือนว่าจะพอรู้อยู่แล้วว่ามาริลีน มอนโรไม่ไหว พวกเขาจึงเดิมพันกันเอาไว้ว่าเธอจะถ่ายกี่เทคกันแน่ในฉากนี้ จนในที่สุดมาริลีน มอนโรก็ทำสำเร็จได้ในจำนวนเทคที่มากถึง 59 เทค
Where's that bourbon?
63 take จากฉากเคี้ยวรองเท้าใน The Gold Rush ปี 1925 มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับนักแสดงตลกเงียบชื่อดังอย่างชาลีแชปลินในระหว่างการถ่ายทำครั้งหนึ่งเหมือนกัน เพราะในตอนที่เขาต้องแสดงภาพยนตร์เรื่อง The Gold Rush ซึ่งมันจะมีฉากตลกๆที่ตัวละครของชาลีหิวโหยขณะที่ว่าต้องไปเอารองเท้ามากิน โดยทีมงานนั้นจะทำการใช้ชะเอมเทศมาประกอบกันเป็นรองเท้า เพื่อที่จะได้ให้ชาลีได้ค่อยๆกินมันเข้าไปทีละนิดอย่างไม่มีปัญหาอะไร แต่ปัญหามันก็ดันโผล่ขึ้นมาจนได้ เมื่อชาลีนั้นตัดสินใจที่จะถ่ายทำฉากนี้ซ้ำไปมาถึง 63 ครั้ง จนชะเอมเทศที่เขากินเข้าไปมันเยอะเกินที่พิกัดร่างกายจะรับไหว หลังจากการถ่ายทำอันทรหดแล้ว ภาวะอินซูลินในเลือดเกินขนาดจึงเกิดขึ้นกับนักแสดงคนนี้ทันที ขณะที่ว่าทีมงานนั้นต้องรีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลย นี่จึงเป็นเรื่องราวแปลกๆที่แปลกซ้อนแปลกของชาลีแชปลินเข้าไปอีกในประวัติการทำงานของเขา เราก็ไม่มีใครรู้ว่าในตอนนั้นเขาคิดอะไรอยู่จริงๆ 95 take ในฉากทอมครูซเดินผ่านประตูจาก Eyes Wide Shut ปี 1999 ถ้าไม่มีชื่อของผู้กำกับสแตนลีย์คูบริกใน list นี้ มันก็คงจะถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ และเหยื่ออันโอชะของคูบริกในครั้งนี้ก็คือทอมครูซนั่นเอง กับการเข้ามารับงานแสดงเรื่องสุดท้ายของผู้กำกับคนนี้ ในภาพยนตร์อีโรติกลึกลับสุดฉาวโฉ่อย่าง Eyes Wide Shut ซึ่งว่ากันว่าในฉากธรรมดาธรรมดาฉากหนึ่ง ที่ตัวละครเอกอย่างดร.บิลฮาร์ตฟอร์ดซึ่งรับบทโดยทอมครูซนั้นต้องเดินผ่านประตูธรรมดาธรรมดาไปมากถึง 95 take เลยทีเดียว เนื่องจากสแตนลีย์คูบริกเป็นผู้กำกับสาย perfectionist ที่ทุกอย่างนั้นจะต้องเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วห้ามผิดพลาดเด็ดขาด ทอมครูซและทีมงานในกองถ่าย จึงพากันสงสัยว่าคนคนหนึ่ง มันจะเดินผ่านประตูด้วยวิธีการที่แตกต่างกันได้มากแค่ไหนกันเชียว และมันก็คงจะมีแค่คูบริกเท่านั้นที่รู้ความลับในข้อนี้เพราะเขาได้เสียชีวิตไปก่อนที่ภาพยนตร์จะเข้าฉายซะอีก 99 take จากซีนคุยกันใน The Social Network ปี 2010 ดูเหมือนว่าจะมีผู้สืบทอดตำนานของคูบริกซะแล้ว เพราะใครหลายๆคนก็คงจะรู้กันดีว่าเดวิดฟินเชอร์ก็เป็นผู้กำกับอีกคนที่ขึ้นชื่อเรื่องการทรมานนักแสดงเป็นอันดับต้นๆในวงการ ด้วยการถ่ายทำซ้ำไปซ้ำมาหลาย take จนกว่าทุกอย่างจะออกมาตรงตามในใจเขา และในภาพยนตร์ที่พูดถึงจุดกำเนิดของ Facebook อย่าง The Social Network ที่นักแสดงอย่างเจสซี่ไอเซนเบิร์กต้องพูดกับนักแสดงสาวอย่างรูนี่มาร่าในบาร์ธรรมดาธรรมดาจึงกลายเป็นฉากที่ฟินเชอร์ใช้มันทดสอบความอดทนของนักแสดงแบบจังๆ เพราะแค่ฉากคุยกันที่ใช้เปิดเรื่องนี้ ก็ได้มีการบันทึกว่านักแสดงต้องแสดงไปถึง 99 take ในช่วงเวลา 2 วันเต็มๆ กว่าที่ฟินเชอร์จะพอใจ และสั่ง cut เมื่อได้ฉากที่เขาโอเคแล้ว และว่ากันว่าในกองถ่ายก่อนหน้านี้ของฟินเชอร์อย่าง Zodiac เขาก็เคยขอให้เจคจิเลนฮาวแสดงซ้ำไปซ้ำมา 10-20 กว่า take มาแล้ว ก่อนจะลบไฟล์พวกนั้นทิ้งให้ดูแบบจะๆไปเลยด้วยเหตุผลสุดแปลก และดูเหมือนว่าในอนาคตที่จะถึงนี้ก็น่าจะมีนักแสดงอีกหลายคนที่โดนทำแบบนี้อีกแน่ๆ
Okay.
Should we get something to eat?
Would you like to talk about something else?
106 take จากฉากกระโดด Halo Jump ใน Mission Impossible Fallout ปี 2018 หลังจากผ่านการเดินผ่านประตู 95 ครั้งมาแล้วในภาพยนตร์ของคูบริก ทอม ครูซก็คงจะไม่กลัวอะไรอีกแล้วในชีวิตนี้ และแฟรนไชส์อันดับหนึ่งของเขาอย่าง Mission Impossible ที่เดินทางมาถึงภาค Fallout มันก็แน่นอนว่าเขาก็พร้อมที่จะจัดเต็มการแสดงแบบไม่คิดชีวิตแน่นอน โดยในฉากการกระโดด Halo Jump ที่คนกระโดดนั้นจะต้องสวมหน้ากากออกซิเจน เนื่องจากความสูงที่มากถึง 25,000 ฟุต ทอม ครูซก็ได้ตัดสินใจลงไปถ่ายทำด้วยตัวเองทั้งหมด ทั้งที่ถ้าเป็นนักแสดงคนอื่นก็คงจะเลือกถ่ายโดยใช้สตันท์แมนหรือถ่ายแบบ green screen ไปแล้ว และความยากอีกอย่างก็คือการถ่ายทำจะต้องเกิดขึ้นในตอนพลบค่ำเท่านั้นทำให้ผู้กำกับและทอมครูซจะมีเวลาแค่ประมาณ 3 นาทีต่อวันเท่านั้นสำหรับการถ่ายทำฉากนี้ และความยาวนานของมันก็ถูกระบุเอาไว้ว่ามีการถ่ายทำมากถึง 160 take เลย แม้ว่าจะไม่มีการระบุจำนวนวันออกมาแบบชัดเจนก็ตาม นี่จึงเป็นฉากในตำนานที่โหดสมกับความเป็นทอมครูซแบบของจริงเท่าที่เคยมีการบันทึกมาแล้ว127 take จากฉากถือไม้เบสบอล และ 148 take จากฉากนั่งอธิบายใน The Shining ปี 1980 The Shining คือภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องแรก และเรื่องเดียวในชีวิตของขาโหดถ่ายซ้ำอย่างผู้กำกับสแตนลีย์คูบริกที่มีตำนานการถ่ายทำหลาย take มากที่สุด เริ่มตั้งแต่ฉากที่นางเอกอย่างเชลลี่ดูวาลต้องถือไม้เบสบอลเผชิญหน้ากับตัวละครของแจ็คนิโคลสันที่ดูเหมือนจะเป็นฉากอารมณ์ธรรมดาธรรมดาแต่ใครจะไปคิดว่าฉากนั้นจะมีการถ่ายทำมากถึง 127 take ซึ่งมันก็ถือว่าเยอะมากๆกับการต้องมาทำอารมณ์เครียดซ้ำไปซ้ำมาแถมฉากที่ take โหดกว่านั้นมากขึ้นไปอีกก็ดันเกิดขึ้นในฉากที่นักแสดงอย่าง Scatman Crothers ต้องอธิบายว่า The Shining คืออะไรให้แดนนี่ลอยฟัง พวกเขาก็ได้ถ่ายทำกันไปถึง 148 take เนื่องจากในตอนนั้นแดนนี่ลอยยังเป็นเด็กอายุน้อยที่อาจจะทำให้ฉากล่มเมื่อไหร่ก็ได้ แถมตัว Scatman Crothers ก็ยังอาจจะลืมบทพูดเมื่อไหร่ก็ได้อีก แค่นั้นยังไม่พอก็ยังมีการระบุมาอีก ว่าฉากที่ Scatman Crothers ต้องอยู่เฉยๆในห้องนอน ให้กล้องซูมเข้ามา เขาก็ถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว เพราะฉากนั้นมันถูกถ่ายทำมากถึง 60 กว่า take
I'm not gonna hurt you. I'm just gonna bash your brains in.
156 take จากฉาก Spider Sense ใน Spider-Man ปี 2002 หนึ่งในความทรงจำของใครหลายๆคนเกี่ยวกับ Spider-Man ก็คงจะมี Spider-Man จากปี 2002 ที่กำกับโดยแซมไรมี่และนำแสดงโดยโทบี้แม็กไกวร์รวมอยู่ด้วยแน่ๆ และหนึ่งในฉากที่น่าจดจำที่สุดไม่แพ้กับฉากจูบห้อยหัวนั้น ก็คงจะเป็นฉากที่ตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ต้องเข้าไปช่วยแมรี่เจนที่กำลังพลาดท่าทำถาดอาหารปลิวจากการลื่น ก่อนที่ปีเตอร์จะเข้ามาประคองเธอเอาไว้ และใช้มืออีกข้างที่เหลือ ถือถาดไปรับอาหารกลับมาโดยไม่หกเลย ซึ่งในฉากนี้ใครหลายๆคนก็คงจะเข้าใจว่ามันเป็นการใช้เทคนิค Visual Effect มาช่วยแน่ๆ แต่เปล่าเลยเนื่องจากในฉากนี้โทบี้แม็กไกวร์ได้แสดงเองทั้งหมด และเขาก็แสดงไปทั้งหมด 156 เทค ไม่รวมการฝึกซ้อมที่น่าจะเยอะมากๆ จนเขาสามารถกะจังหวะได้ทั้งหมด และแม้ว่าจะมีการเปิดเผยมา ว่าวัตถุบางอย่างในถาดนั้นมีการติดแม่เหล็กเอาไว้ แต่ถึงยังไงมันก็ยังยากอยู่ดีสำหรับนักแสดงคนหนึ่งที่จะสามารถซ้อมและทนถ่ายทำได้เยอะขนาดนี้
Wow.
329 เทคจากฉากใช้พัดต่อสู้ใน The Young Master ปี 1980 เฉินหลงหรือแจ็คกี้ชานก็ถือว่าเป็นนักแสดงอีกคนที่บ้าคลั่งการถ่ายทำแบบซ้ำไปซ้ำมาคนหนึ่งมากๆ เพราะเขาคือพวก perfectionist ที่จะไม่ยอมให้อะไรเล็ดรอดสายตาไปได้เด็ดขาด อีกทั้งการถ่ายทำฉากศิลปะการต่อสู้นั้นสำหรับเขาแล้วทุกอย่างจะต้องเป๊ะตามคิวห้ามพลาดเด็ดขาด นั่นเลยทำให้ในภาพยนตร์อย่าง The Young Master ที่แจ็คกี้ชานนั้นจะต้องใช้พัดเป็นอาวุธ ก็ว่ากันว่าฉากนี้แจ็คกี้ชานได้ทำการถ่ายทำฉากนั้นซ้ำๆไปมามากถึง 329 เทคกว่าที่เขาจะพอใจ ซึ่งสาเหตุที่มันมากขนาดนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่าตัวแจ็คกี้ชานมักจะหยุดกองเพื่อเข้าไปเช็คความเนียบและติวเข้มทีมงานกับนักแสดงร่วมด้วยตัวเองอยู่ตลอด อีกทั้งการต่อสู้ที่ละเอียดอ่อนพวกนี้ก็ยังยากที่จะควบคุมให้ออกมาได้ดั่งใจในเทคแรกๆอีกด้วย และแม้ว่าผลลัพธ์ที่ได้มานั้นจะยอดเยี่ยมสุดๆ แต่ทีมงานก็คงจะเหนื่อยและเข็ดไปกับการทำงานแบบนี้อีกนานแน่นอน 342 เทคจากฉากมอบดอกไม้ใน City Lights ปี 1931 City Lights เป็นภาพยนตร์ที่สร้าง character ภาพจำตลอดกาลให้กับชาลีแชปลิน อย่างบทบาท The Tramp แถมในภาพยนตร์เรื่องนี้เขายังได้มีโอกาสประกบกับนักแสดงสาวชื่อดัง อย่างเวอร์จิเนียเชอเรลที่มาแสดงเป็นสาวตาบอดด้วย แต่ประเด็นมันก็ได้เกิดขึ้นมา เพราะหลายๆคนในกองนั้นเชื่อว่าชาลีแชปลินนั้นไม่ค่อยชอบวิธีและฝีมือการแสดงของนักแสดงสาวคนนี้สักเท่าไหร่ทำให้ในฉากที่ตัวละคร The Tramp ต้องเจอกับสาวตาบอดเป็นครั้งแรก และมีการมอบดอกไม้ให้กัน ซึ่งฉากนี้จะมีความยาวประมาณ 3 นาที ชาลีแชปลินก็ได้ทำการขอให้มีการถ่ายทำไปมากถึง 342 เทค ทั้งที่มันไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลยด้วยซ้ำ อีกทั้งฉากนี้ก็ไม่ได้เป็นฉากสำคัญ หรือเป็นฉาก iconic ของภาพยนตร์เลยแม้แต่นิด หลายๆคนจึงคิดว่าฉากนี้ชาลีแชปลินทำเกินไป และไม่คุ้มค่ากับความเหนื่อยของคนอื่น โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับฉากในตำนานที่ take เยอะจนน่าเหลือเชื่อ ซึ่งบางฉากนั้นก็ต้องบอกเลยว่าทางผู้กำกับก็มีเหตุผลอยู่ไม่น้อยในการทำแบบนี้ แต่ในบางฉากก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการทำงานทะลุขีดจำกัดที่เปลืองพลังงานไปแบบสูญเปล่าซะมากกว่า และใครจะไปคิดว่ากว่าที่เราจะได้ดูฉากเหล่านี้สั้นๆในภาพยนตร์ นักแสดงบางคนก็แทบจะเหนื่อยจนอยากร้องไห้ออกมาแล้ว และเพื่อนๆล่ะครับ มีเรื่องราวของฉากในตำนานที่ take เยอะจนน่าเหลือเชื่อ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ นอกเหนือจากที่เรากล่าวไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ